อืม อร่อย
สวัสดีครับพบผมพี่เจนนี่นะครับในช่องแม่มุ้ยกินแซ่บนะครับผม วันนี้ก็มาที่ร้านเจ๊หมวยเล็กโภชนานะครับ อาหารตามสั่ง นี่เมนูเด็ดเมนูแนะนำก็ตามนี้เลยนะครับ
I like to love you, love you. I like to love you, love you. I like to love you.
เอามาแล้วเดี๋ยวรอ
ร้านนี้ทำไวมากครับแป๊บเดียวเสร็จไปหลายเมนูแล้ว เมนูอะไรนะครับ
อันนี้ออส่วนครับ
I like to love you, love you. I like to love you, love you. I like to love you night and day. If I may.
รอทาร้อนด้วย ทาร้อน ทาร้อน นู่นรอตรงนั้น
I like to. I like to. I like to love you every day.
ทอดมันกุ้งนะครับผม
ครับ
เขาบอกว่าพ่อครัวมืออาชีพมากทำไวมาก
I'd like to love you, love you. I'd like to love you, love you. I'd like to love you night and day, if I may, may, may.
ปลอดภัยช้านะ
I'd like to love you, love you, if I may, if I may. I'd like to love you, love you.
อันนี้ผัดผัดกะเพราไข่ไข่ก็เป็นนะราดข้าว
อ๋อส่วนกระทะร้อน
ร้านนี้ทำไวมากนะครับแป๊บเดียวเสร็จเลย ได้แล้วนะครับยำทะเล
ดีค่ะ นี่ร้านหมวยเล็กโภชนานะคะ มีอาหารทะเลสดๆเลยค่ะ รับประกันความอร่อยและราคาไม่แพงค่ะ
ครับ
ตั้งอยู่ตรงข้ามสถานีรถไฟ
นี่นะครับสถานีรถไฟโอ้ใกล้ๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะใกล้ๆเลยค่ะถ้ามาเที่ยวอ่าวอ่าวมะนาวหรือมาไหว้ศาลหลักเมือง
ลง
เที่ยวลงทะเลเสร็จแล้วก็แวะมาทานได้เลยนะคะ มีทั้งข้าวต้มและข้าวสวย
โอ้
อาหารตามสั่ง อาหารเด็ดของร้านเราคือแกงส้มไข่ปลายอดมะพร้าวคือจุดนี้
นี่เลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็น
ไข่ปลานะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นอ่าปลาอินทรีสดทอดน้ำปลา
อินทรีโอ้อินทรีเนื้อสดมากเลยนะครับ
อินทรีสด ใช่ค่ะ เนื้อปูผัดผงกะหรี่ผัดพริกไทยดำ ค่ะกระพงนึ่งมะนาวทอดกระเทียมพริกไทย ปลาเก๋าสดมากเลยค่ะ หรือจะเป็นสะดือหอยผัดฉ่าก็อร่อยนะคะร้านเราที่ว่าลูกค้าจะสั่งมากที่สุดคือตัวนี้คือสะดือหอยผัดฉ่า
ครับ โอ้สะดือหอยผัดฉ่านะครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ผมถ่ายคลิปตอนทำแล้วโอ้กินเตะจมูกมากเลยครับ
ใช่ แล้วก็จะมีออส่วนหอยนางรมกระทะร้อน
หอยกระทะร้อน
ที่ว่าลูกค้าจะสั่งเยอะ
ครับผม
หมึกแดดเดียวเป็นหมึกพวกหมึกตัวใหญ่อย่างนี้ค่ะ
โอ้ ตัวใหญ่มาก
ใช่ค่ะ รับประกันความอร่อยและราคาไม่แพง การันตีได้เลยค่ะ
ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณอาหมวยเล็กมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้ยำมาแล้วนะฮะก็เหมือนเดิมครับวันนี้มากินแทนแม่มุ้ยนะครับแม่มุ้ยติดงานอีกแล้วนะโอเคอันนี้เป็นยำรวมมิตรทะเลนะครับผมมีไข่ปลาด้วยนะนี่นะครับ เดี๋ยวเรามากินกันเลยครับกินไข่ปลาก่อนเลยแล้วกัน อืม อร่อย เปรี้ยวๆนะยำ หมึกหมึก
I like to love you, love you. I like to love you
ในจานนี้นะครับก็จะมี ไข่ปลานะครับแล้วก็หมึกมีกุ้ง อันนี้ซื้อที่ร้านในประจวบนะครับ ไข่ปลา เพิ่งเคยกินครั้งแรกเนี่ย
Every day. I like to love you, love you. I like to love you, love you. If I may, if I may.
ยำถาดนี้นะครับร้อยห้าสิบนะครับผมชอบที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหมทุกคนไข่ปลาเพราะว่าปกติอะไปสั่งอะยำรวมมิตรทะเลพูดถึงที่เคยไปกินนะไม่เคยมีร้านไหนใส่ไข่ปลาเลยร้านนี้ร้านแรกนะครับแล้วก็กินครั้งแรกด้วย
I like to I like to love you every day. I like to love you, love you.
ไม่ไหวแล้ว อืม โอเคครับทุกคนก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องแม่มุ้ยด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าเราจะไปร้านไหนกันอีกนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ อืม
I like to love you, love you. I like to love you, love you. I like to love you night and day, if I may, may, may.